เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้าน โอ้เขาเดินไปแล้วไม่เป็นไรเขาเดินไปแล้ว นี่นะคะรถรีโวนะคะคันนี้เองนะคะล้อแม็กเท่มากเดี๋ยวลูกค้าเห็นลูกค้ากรี๊ดน่าดูกรี๊ดนะน่ากรี๊ดนะคะล้อก็เท่มากเลยนะคะอันนี้ขอบ18นะคะจะบอก เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เท่มากเลยคันนี้ ขอบ18สีทองนะคะ พร้อมยางนะพี่ดาด้าแถมให้ลูกค้านะคะขอบ18นะคะ เราไปดูภายในกันนะคะลูกค้า ไว้ ดันไปทำเซ็นทรัลล็อกไว้ข้างนี้ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ กุญแจแบบเท่มากเลยนะคะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะลูกค้า โอเค เรามีกุญแจให้ลูกค้า3ลูกนะคะมีกุญแจสำรอง1ดอกนะคะแล้วก็มีกุญแจรีโมท2ดอกนะคะแล้วก็ หน้าจอเป็นแบบ ทัชสกรีนแบบนี้นะคะภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะเท่ๆเลยจ้า โอเคถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป ร้านกัน นี่นะคะ ก็จะแบบ ช่างเขาก็จะขมักเขม้นกับการทำงานมากๆเลยนะคะแต่มีเรานี่แหละที่ชิลกว่าเขามากเลย <laughs> แต่ว่าเราก็จะแบบออกแนวชิลๆนิดนึงแต่ช่างก็จะแบบว่าเร่งงานนะคะ โอเค นี่นะร้านไพโรจน์การช่างนะคะ เป็นร้านเรียกว่ามืออาชีพกันเลยทีเดียวในเรื่องของรถต่อคอกแล้วก็รถต่อตู้ทึบนะคะ นี่นะโอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ลูกค้าทุกท่านเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะคะลูกค้าทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ